ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ่าอ้วนเครื่องจะน้อยน้ำจะน้อยรสชาติมันจะเข้มข้นเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดเลยครับผมวัตถุดิบที่เรานำมาทำอ่ะเราจะคัดมาแบบที่ดีๆเลยไม่ใช่ว่าเป็นเศษหมูเศษเนื้ออย่างนั้นเราไม่เอามาของเราก็จะเป็นสันในเลยเป็นเนื้อล้ำเลยอะไรประมาณนี้ครับ ในหม้อของเราจะเป็นน้ำใสเครื่องปรุงเยอะครับผมใส่พวกเนื้อแก้มจะใส่พวกเนื้อด้วยครับเพื่อความกลมกล่อมของหม้อ สวัสดีครับผมชื่อมาร์ทนะครับผมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ่าอ้วนประชาอุทิศเก้าสิบครับผม ต้องเท้าความมาแต่ก่อนพี่เป็นพนักงานบริษัทอะเนาะช่วงหนึ่งมันก็อิ่มตัวมาเจอจังหวะโควิดพอดีก็เลยออกมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมพอดีชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ก่อนพี่อยู่รังสิตก๋วยเตี๋ยวเรือที่รังสิตมันเยอะแล้วก็พอดีอยากมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของตัวเองด้วยสองปีกว่าปีนี้ปีที่สาม ผลตอบรับดีครับเพราะว่าแถวโซนประชาอุทิศไม่ค่อยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมลูกค้าก็มีตลอดครับลูกค้าค่อนข้างจะเยอะก็จะเหนื่อยนิดนึงครับผมพนักงานก็จะหายากนิดนึง สูตรก๋วยเตี๋ยวนี้พอดีญาติพี่ทำอยู่แล้วเขารับราชการเหมือนชื่อร้านเนาะชื่อร้านจ่าอ้วนก็ได้สูตรมาจากเขาแล้วก็พี่ก็เลยตั้งชื่อร้านตามพี่เขาเลยเป็นสูตรของพี่เขาอยู่แล้ว มีหมูมีเนื้อแยกหม้อนะครับผมมีทุกเส้นนะครับยกเว้นมาม่ากลมกล่อมครับผมเพราะว่าในหม้อของเราเครื่องปรุงเยอะครับผมแล้วก็จะไม่ใส่แค่กระดูกจะใส่พวกเนื้อแก้มจะใส่พวกเนื้อด้วยครับเพื่อความกลมกล่อมของหม้อในหม้อของเราจะเป็นน้ำใสเราก็มาใส่น้ำตกทีหลังครับครบอะครับผมเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดเลยครับผมลูกค้าไม่ทานเผ็ดระบุได้ครับให้มาเพิ่มทีหลังเอา เสาร์อาทิตย์เทศกาลเนาะก็ประมาณห้าร้อยขึ้นนะครับถ้าอย่างวันธรรมดาก็สองร้อย สามร้อยแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เต็มหมูเนื้อก็ประมาณวันธรรมดาก็สี่โลเสาร์อาทิตย์ก็หกถึงเจ็ดครับประมาณนี้ก็จะพยายามเปิดให้ถึงห้าโมงเย็นนะครับเพราะว่าบางคนลูกค้าเขาเดินทางมาไกลเนาะเขาก็อยากมาทานแต่เราจะปิดเลยก็มันก็ไอเสียดายเราก็เห็นใจลูกค้าครับ อยากให้ลองนะก็คือเนื้อเปื่อยแซบแล้วก็เนื้อหมกแซบครับธรรมดาถ้วยเล็กรสชาติมันจะเข้มข้นกว่าถ้วยใหญ่เพราะว่าถ้วยเล็กเครื่องจะน้อยน้ำจะน้อยรสชาติมันก็จะอร่อยกว่า จุดเด่นของก็คือรสชาติเลยนะแล้วก็สองก็คือการบริการลูกค้าการอย่างการพูดคุยกับลูกค้านี่แหละเรามองลูกค้าเหมือนว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเราไม่ได้มองลูกค้าเป็นคนอื่นอย่างเงี้ย วัตถุดิบที่เรานำมาทำอ่ะเราจะคัดมาแบบที่ดีๆเลยเนื้อหมกของพี่อ่ะจะใช้เนื้อล้ำไม่ใช่ว่าเป็นเศษหมูเศษเนื้ออย่างนั้นเราไม่เอามาของเราก็จะเป็นสันในเลยเป็นเนื้อล้ำเลยอะไรประมาณนี้ครับ อยากให้กำลังใจนะครับคนที่กำลังจะอยากเปิดร้านอาหารยังมีธุรกิจของตัวเองอะเนาะแรกๆก็จะเหนื่อยอันยังไม่ลงตัวนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับให้สู้ต่อไปครับผม ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ่าอ้วนสาขาประชาอุทิศด้วยนะครับผมร้านเปิดทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุดเปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมก็เข้ามาที่เพจ Facebook ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจ่าอ้วนประชาอุทิศเก้าสิบได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ หก สอง เจ็ด สามครับผมถ้าท่านใดผ่านมาโซนประชาอุทิศโซนพระประแดงก็แวะมาทานได้ครับผม